เอาละ อาตมาจะมาตอบคำถาม ที่เราถามกันมาว่า ความก้าวหน้าของการปฏิบัติอานาปานสติ อยู่ที่ใด เราทราบไหมว่าความก้าวหน้าของอานาปานสติอยู่ที่ไหน ความก้าวหน้าของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นกรรมฐานใดก็ตาม การทำสมาธิก็คือการเจริญสมถะ คือการเจริญจิตที่รู้สิ่งเดียว ที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ จึงจะทำให้เกิดสมาธิ อันนี้คือความก้าวหน้าของสมาธิจะเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหม แต่ถ้าเราพูดตรงกันข้ามว่า ถ้าจิตของเราไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ เราจะเห็นความก้าวหน้าของสมาธิไหม ไม่มีทางใช่ไหม เพราะฉะนั้นความก้าวหน้าของสมาธิก็คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว ที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ เช่นลมหายใจเข้าหายใจออก หากเราเข้าใจว่าการปฏิบัติอานาปานสติก็คือการหายใจเข้าหายใจออกรู้ใช่ไหม เพราะสติก็คือการระลึกรู้ แต่ถ้าหากเราไประลึกรู้ ถึงอารมณ์ คือเราจะต้องเอาจิตนี้ไปรับรู้อารมณ์ถึงจะเจริญอานาปานสติได้ใช่ไหม แต่เราจะเอาจิตไประลึกรู้อารมณ์ของอานาปานสติได้อย่างไร ถ้าไม่มีสติใช่ไหม เพราะฉะนั้นสติของเราไม่ใช่ว่าจะมีตลอดเวลา เพราะสติมันก็ดับแบบนี้ เพราะว่าสติมันเป็นเจตสิกใช่ไหม สติมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันจะไปรับรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจิตของเรานี้จะต้องมีงานทำ คือไม่มีอะไรที่จะสั่งงานจิตได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหางานให้จิตนี่มันทำ ถ้าเราหางานให้จิตมันทำ สติจะไปอยู่ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงในสิ่งที่เราทำอยู่ใช่ไหม อันนี้แน่นอน ลองฟังให้ดีๆนะ น่าสนใจมาก สติของเรา จะไปรับรู้อารมณ์กรรมฐาน คือลมเข้าลมออก ได้ก็ต่อเมื่อ จิตของเรา มาเฝ้าอยู่แถวๆนี้ จึงจะรู้ลมเข้าลมออกได้ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเรายกจิตขึ้นมาไว้แถวๆนี้ เปรียบเสมือนกับวิตกใช่ไหม คือการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน แต่ถ้าหากเราไม่กำหนดอารมณ์ รู้ได้ไหมลมหายใจ ไม่มีทางใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกลมหายใจได้ติดต่อต่อเนื่องกันได้อย่างไร จึงชื่อว่าจะเห็นความก้าวหน้าของสมาธิ คือจิตของเรานั้นจะต้องตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ไม่ใช่ว่าเราเอาจิตเข้ามาไว้แถวๆนี้ เพื่อที่จะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเองเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าลมหายใจเข้าหายใจออกของเราที่ผ่านมาทั้งชีวิต เราไม่เคยรู้เลย อาจจะรู้บ้างเป็นบางครั้ง มันก็ไม่ทำให้เจริญสมาธิได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาตมาแนะนำผู้ที่อยากมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติอานาปานสติ คือจะต้องหาอารมณ์ให้เจอ ความจริงแล้วคำว่าหาอารมณ์ให้เจอนี่ มันเป็นสิ่งที่หายากมาก แต่ถ้าเราทำให้มันเจอ ให้มันรู้ คือการกำหนดลมหายใจ คือเราหายใจเข้าหายใจออกด้วยเจตนานั่นคืออารมณ์กรรมฐาน แต่เราจะต้องเอาจิตของเรานี้ไปรับรู้ถึงลมหายใจที่เรากำหนด คือหายใจเข้าเจตนาผ่านจุดสัมผัสลมแถวๆนี้ ถ้าในคัมภีร์วิสุทธิมรรคจะอธิบายไว้ว่า ลมกระทบที่ปลายจมูกหรือว่าริมฝีปาก น่าสนใจนะ ถ้าอยากเจริญสมาธิต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตของเราอยู่แถวๆนี้ เรากำหนดอารมณ์ให้จิตรู้นั่นคือการทำสมาธิ ถ้าจิตไม่รู้อารมณ์ จิตก็ไม่รู้จะรู้อะไรใช่ไหม ถ้าจิตไม่รู้ลมเข้าลมออก เจริญไหมสมาธิเห็นไหมความก้าวหน้าไม่เห็น เพราะฉะนั้นความก้าวหน้าจะอยู่ที่การกำหนดอารมณ์กรรมฐานที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆพอสมควรเลย นานมาก นานพอสมควร คือจิตของเราจะต้องตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก อย่างเป็นธรรมชาติ โดยติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ อันนี้ที่จะชื่อว่าจะเห็นความก้าวหน้าของสมาธิใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะโยม เพราะฉะนั้นคำว่ากำหนดลม เราเข้าใจไหมคำว่ากำหนดลม คือเจตนาหายใจให้มันถูกกระทบ สมมุติว่าเราไม่เห็นจุดกระทบที่ปลายจมูกหรือริมฝีปาก แต่ถ้าหากเราหายใจเข้ามา รู้สึกว่ามันจะเข้าไปแล้ว ให้เราบริกรรมว่าเข้าเลย แล้วก็ไม่ต้องตามลงมาไม่ต้องตามลงไปถึงท้องไม่ต้องตามลงไปถึงลำไส้ เพราะสมาธิคือการเจริญจิตเดียวณจุดจุดเดียวอยู่แถวๆนี้ ถ้าหากเราเจริญจิตที่รู้ลมยาวแต่จิตก็ตามลมไปใช่ไหม ทีนี้สมาธิจะเกิดที่ไหนที่คอที่ท้องที่ลำไส้ ความจริงสมาธิจะต้องเกิดอยู่เฉพาะหน้าใช่ไหม สมาธิจะต้องเกิดอยู่เฉพาะหน้าเท่านั้นนี่ คือการกำหนดให้รู้แถวๆนี้ เรากำหนดลมหายใจ ไม่ต้องให้มันเข้าไปในรูจมูกให้เรารู้แถวๆนี้ว่าเข้าแล้วออกก็เหมือนกันเมื่อลมหายใจออกมาให้เราบริกรรมว่าออก อยู่แถวๆนี้ ลมหายใจออกอยู่แถวๆนี้ไม่ต้องไปตามรู้ มันจะยาวหรือจะสั้นก็ตามแต่ไม่ต้องสนใจ มันจะหยาบมันละเอียดก็ตามแต่ความก้าวหน้าอยู่ที่ การกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆโดยไม่หลุดเลย เกิดแน่นอนสมาธิ เพราะสมาธิก็คือการเจริญจิตเดียวจิตที่รู้อารมณ์เดียวที่ติดต่อต่อเนื่องจึงจะทำให้มีความก้าวหน้าของสมาธิ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้จิตของเราอยู่กับลมเข้าลมออกได้ ถ้าเราหายใจเข้าไปแล้วรู้สึกว่าจิตของเรายกขึ้นมาไว้ตรงนี้หายใจเข้าไปบริกรรมว่าเข้า หายใจออกมาผ่านจุดสัมผัสจุดกระทบ บริกรรมว่าออกถ้าทำอยู่แบบนี้จนออกจากสมาธิจิตมันจะตั้งมั่นอยู่แถวๆนี้มันจะไม่ไปรับรู้สถานที่ต่างๆถ้าเราบริกรรมเข้าออก หายใจเข้าบริกรรมว่าเข้าหายใจออกบริกรรมว่าออก มันบ่งบอกถึงเราไม่มีความ ประมาท เรากล้าตอบตัวเองได้ไหมว่า เราไม่ได้รู้สึกลมเข้าลมออกตลอดเวลากล้าพูดไหม อาตมากล้าพูดไม่รู้ อาตมาไม่รู้สึกลมหายใจโดยไม่กำหนดให้รู้ ถ้าอาตมาจะเอาจิตมารับรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกผ่านปลายจมูกนานสุดก็ไม่ถึงห้านาทีเมื่ออาตมาฝึกใหม่ๆไม่ถึง พอถึง สองสาม นาทีก็จะหลุดแล้วบางทีไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำหลุดแล้ว ไม่มีความต่อเนื่อง แต่ถ้าเราทำให้มันถูกหรือมันกระทบอยู่ณจุดๆนี้ผัสสะเกิดขึ้นเวทนาจึงเกิด เข้าใจไหมคำว่ากระทบนี่คือการทำให้สิ่งที่ภายนอกมากระทบให้รับรู้สู่ภายใน เข้าใจไหม ถ้าอาตมาพูดว่าถ้าไม่มีรูปมากระทบตาเราก็ไม่เห็นใช่ไหมอันนี้คือผัสสะ สีมากระทบกระทบก็คือผัสสะมากระทบที่ตาจึงรู้ว่านี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชาย เสียงที่มากระทบที่หูจึงจะรู้ว่านั่นเสียงเพลงนี่เสียงผู้หญิงนี่เสียงผู้ชายใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรมากระทบตาหูไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน เหมือนกับลมเข้าลมออกเหมือนกันถ้าเราไม่กำหนดให้มันกระทบอยู่ตรงนี้ เราก็จะไม่รู้ ไม่มีทางที่จะรู้สึกลมหายใจเข้าหายใจออก เราจะต้องกำหนดให้ ต่อเนื่อง เข้าออก เข้าออกอยู่แถวนี้ บริกรรมไปแบบนี้จนออกจากสมาธิ อาตมากล้าพูดว่า โยมจะเห็นความก้าวหน้าแน่นอน ถ้าเรารู้บ้างไม่รู้บ้าง สมาธิก็ไม่เกิดดอก อันนี้แค่ตอบคำถามว่าจะทำยังไงให้เห็นความก้าวหน้า คือการเจริญจิตเดียวที่ติดต่อต่อเนื่อง เดี๋ยวอาตมาจะตอบคำถามต่อไป นานแล้วที่อาตมาไม่ได้พูดแบบนี้ จะตอบคำถามต่อไปเนาะ คำถามที่บอกว่านั่งสมาธิแล้วก็ฟุ้ง แล้วก็นั่งแล้วมันวีเทเวทนา นั่งแล้วไม่เห็นลมหายใจ นั่งแล้วมีแต่ความคิด นั่งแล้วลมก็เบาลมก็หยาบ เดี๋ยวอาตมาจะตอบคำถามมีมากมายเลย เอาสาธุอนุโมทนาด้วยนะกับคำถาม